มะระขี้นก ขมนิดหน่อย มีหอมแขกบาน ผักกระแยงหน่อไม้โอ้เข้ากันคัก อืม อืม สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันพฤหัสบดีกับเจสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล ทักทายกับเมนูหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ มากินกันเลยค่ำแล้วเด้พี่น้องค่ำแล้ว กินก่อนก่อนแสงสิบ่มีก่อนมันสิค่ำมืดจืดตาจ้ะ หมูสามชั้นเปื่อยเปื่อย วิธีการทำจะให้ไปตรงคอมเมนต์นะคะ อืม อืม นัว มะระขี้นก ขมนิดหน่อย มีหอมแขกบาน ผักกระแยงหน่อไม้โอ้เข้ากันคัก อืม อืม กินส้มเปล่าเพราะว่า มาทักทายคำค่ะ มื้อนี้ยุ่งยาก ผัดอัน ผัดใส่ปอเปี๊ยะ ค่ะ เฮ็ดปอเปี๊ยะปกติอัน เฮ็ดแซ่แซ่ปกติเจ๊จะทำปอเปี๊ยะแช่แข็งไว้ตอนแฟนอยู่เนาะ มาที่ ผู้ชายไปอยู่ เพื่อนบ้านผู้เฒ่าแล้ว ลำโพงฟังขัวเพื่อนเฒ่าแล้ว ค่ะเมื่อนั้นเพิ่นเอากุ้งมาฝากเพิ่นเอากุ้งมาให้เฮาเฮาก็เลยเอาปอเปี๊ยะให้เพิ่นจังซี่นะ ผ่านไปสองอาทิตย์หรืออาทิตย์หนึ่งนี่แหละพี่น้องจังไดจังเอาเงินมาให้เฮาเศร้าเศร้าดอลยี่สิบดอลลาร์เพิ่นว่า มาถามเขาว่าปอเปียะยังยังบ่หั่นขอซื้อแนวหั่นก็แล้วโอ๊ยมันเบิดแล้วหั่น แต่ว่าคันคันเธอมักเดี๋ยวเดี๋ยวฉันสิเฮ็ดให้เด้อ เดี๋ยวฉันบ่ฮู้หรอกว่าฉันสิเฮ็ดตอนใดว่าซั่นเพิ่นก็ว่าโอ้ คันซั่นก็เอาเงินไว้ เอาเงินมาก่อนเพิ่นว่า เธอเฮ็ดยามใดจึงเอาไปให้ฉันอืม เอาเงินไว้ก่อนทำตอนไหนค่อยเอาไปให้ก็ได้เพิ่นว่าเออ เฮาก็เลยโอ๊ยบ่เอาดอกจ้า มันเฒ่าแล้ว น่ารักค่ะ มันจะฮักเรื่อง เอากุ้งมาฝากเฮา เขาเว้าพื้นให้เด้อพ่อใหญ่ <laughs> จ้ะ เรื่องราวดีๆ อันน่ะ พัดมื้อนี้มื้ออื่นว่าสิห่อเด้อ ห่องามเด้อ แซ่บ <laughs> ย่องเจ้าของ ผู้อื่นบ่ย่องก็ย่องเจ้าของแหล้วเนาะอืม ให้กำลังใจตัวเอง ค่ะ นั่นล่ะ ยุง ให้กำลังใจตัวเองก็ให้กำลังใจคนอื่นด้วยบ่นว่าสิเฮ็ดแซ่บแต่เจ้าของ อืม ยามผู้อื่นเฮ็ดแซ่บก็รู้จักญ้องผู้อื่นแหน่ ค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่นำกัน ฮักกันแพงกัน อืม ทักทายบ่โดนเด้อนี่เนาะ อิ่ม ตัว บ่เว้าหลายยายห่างดี ค่ะ อ่ะตบท้ายนะคะ แถม ตบท้ายสามสั้น มักหลาย ก็เลยสิบ่ได้จ่อย <laughs>